ที่จะไม่มี
อ้าวมาดูต่อจากเมื่อกี้เฉลยถึงข้อที่15เนาะต่อไปข้อที่16มา
ว่า ถือว่าโดน
กินไปเรียนไป อ่านว่าอะไรนี่ ลำแพน แอนเดอลำพู
เฮ้ย
เขาบอกว่าขายอะไรลูก ขายกระเป๋า หนัง ได้เงินมา 2,000 ขายมาได้เงินมา 2,000 ถ้าขายกระเป๋าใบหนังใบนี้60 บาท ข้อใดถูกต้อง
อืม
ใบละ60 บาท ซึ่งได้เงินมาทั้งหมด 2,340 เขาถามว่าขายกระเป๋าได้ทั้งหมดกี่ใบ
หารเหรอ
ก็คือหารใช่ไหม 2,340 หารกับ60 เร็ว หารให้หน่อย
63
อะไร63
ร้อย
60 คูณอะไรเอ่ยได้เท่ากับ100 234 6 4 24แปลว่า4ไม่ได้ละต้องเป็น63อ้าว3คูณ เป็น18 18ลบกับ234ได้เท่าไหร่ลูก พวกแกไปอดอยากมาจากไหน พวกนี้สวบมามาก ถามลูกฟ้องพ่อแม่ก่อน
เฮ้ยครูยาเบอร์เกอร์ นี่เบอร์เกอร์
แย่มากแย่มาก
กินเหมียว กินเหมียว เหมียว เดี๋ยวจะพากินอะไรนะไข่แมว กรุบกรุบ ตอบ4 5ใช่ไหม54ชัก0ลงมา6อะไรเอ่ยได้540
ไปเลย
6อะไร54 6 9 5 4ลบกันเหลือ0ดังนั้นข้อนี้ตอบ39ใบ
เย้
เขาบอกว่าได้เงินปึ๊บปึ๊บต้องตอบข้อไหนล่ะ
ข้อไหนหนึ่ง
ข้อ1กับข้อ2มันต่างกันยังไงก็ต้องตอบว่า ใครตอบข้อ1ผิด
ข้อสองแล้วกัน ข้อสาม
เอาดีๆอ่านโจทย์ดีๆอ่านช้อยเราควรเลือกช้อยข้อไหน
ไม่มากกว่า
โจทย์มันบอกว่า คำตอบเนี่ยมันคือเท่ากับ39ใช่ไหม
ข้อสอง
คำตอบมันคือ39แต่39พอดีนะแต่ถ้าบอกว่ามากกว่า39นี่ผิดไหม ผิด39มัน
มากกว่า38
มากกว่า38ต้องตอบว่า38ตอบข้อขอไข่
อ้าวแล้วผมไปตอบกอไก่ทำไม
ตอบกอไก่ก็ผิดสิครับเพราะว่ามันมากกว่า39ไม่ได้
ตอบขอไข่ไปกินไข่ตอบขอควายไปกินควาย
อ้าวต่อไป ปัทมาชื่อแม่ใครยกมือ ไม่มี <laughs> ปัทมาขายบ้านได้4,300,000เนี่ย ช่วงนี้ทองขึ้น เงินซื้อทอง ไม่มีซื้อที่ไม่ต้องพูดถึง ทองขึ้น 37,000 แล้ว ปีที่แล้วเนี่ยยัง 20,000 กว่าๆตอนนี้ เอ้ย 27,000 หรือ 37,000 ลืมดูข่าว 27,000 นำเงินไปฝากธนาคารครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งคือกี่บาทของ4 ล้าน
2 ล้าน
2 ล้านเท่าไหร่
2,115,000
2,110,000บ้าเหรอ
ล้าน 150,000
2,150,000นี่ พูดจริงๆจะจบม.6 จริงหรือเปล่าเนี่ย ไปเรียนป.4 ใหม่ อ้าวต่อไปที่เหลือซื้อสลาก ใบละ ซื้อสลากกี่บาท ซื้อสลากไปเอา ศูนย์เกิน พี่นี่แหละควรไปเรียนก่อน ซื้อสลากไป500,000ถาม 2,150,000 ลบออกไป500,000เหลือเท่าไหร่
3,800,000
อะไร เขาบอกว่าซื้อ
โอ้
จะมาบวกแค่อย่าง
นั่นกูลบเลยเหรอ
ลบกันได้3 ล้านเหรอ
โอ้ เอา2 ล้านเหรอ
บักผีปอบ
ว่า
อย่าหัวเราะเยอะรู้ไหมแพรวาแอบกินเราอยู่
ฮะ
วันนี้ใส่กางเกงในมาหรือเปล่า
ใส่ทุกวันครับ
โอ้ยใช่อีกแล้วพี่มี
วันอาทิตย์ที่แล้วใส่ไม่ใส่กางเกงในมาล่อเหยื่อนะ
เป๊ะ
อยากกินหำอยากกินหำ
พี่มีนะเป๊ะ
ครู คิดไปทุกอย่างเลยนะครู
เนี่ยมาก
เอาพูดจริงๆอย่าประมาท
อะไรวะใส่เกงในมาเนี่ย
อย่าประมาทกับชีวิต
เฮียอะไรเนี่ย
ผมใส่อยู่
เอ
อยู่
อใส่มาดีแล้วลูก
สรุปไม่ใส่
ระวังเถอะ
มึงอะไร
แม่ครับ
ใส่ครับ
เรียนพิเศษอาทิตย์นี้ออกมาผมรู้สึกยังไงไม่รู้ท้องไส้มันไม่ค่อยดี ไปตรวจหาหมอตับหาย โดนแพรวากินตับ
ไม่
เรียบร้อ
อย่าจ้องจ้องเยอะเขาบอกว่าปอบเวลาจ้องใครนานๆเนี่ย ระวังดีมันกินเครื่องในเราต้องทำอะไรรู้ไหมแลบลิ้น
ไม่กลัวเราต้องวิ่งไปเตะมัน
จริงๆจริงๆเขาบอก ถ้าปอบมันจ้องหน้าเราให้เราแลบลิ้นใส่
มันจะกลัว
เราจะรู้ยังไงว่ามันเป็นกรอบครับหรือมันเป็นกรอบ
มันจะจ้องแบบ
แบบนี้หรอ
มันจะจ้องแบบแปลกๆก็แลบลิ้น
แล้วเราจะทำไง แค่นี้แล้วมัน
เอาข้อนี้เถอะข้อสอบไม่ออกหรอก เอา500,000ไปลบออกตอบ1,600,000ใช่ไหม1,650,000คิดทันไหมเนี่ย เพราะว่าเอาเงินไปฝากครึ่งหนึ่งเหลือ2 ล้าน2 ล้านเอาไปซื้อสลากออมทรัพย์อีก500,000อ้าวเหลือเงินอยู่ที่1,600,000เขาบอกว่าไปซื้อที่8 ตารางวาซึ่งขายตารางวาแล้วเท่าไหร่ลูก
24,000
อ้าวพี่ถามแสดงว่า8 ตารางวาเนี่ยคิดเป็นเงินกี่บาทคิดยังไง
24 คูณ 8
อ้
3เก็บ0 3ตัว
าว24 คูณ 8อ้าวเก็บศูนย์ไว้3ตัว0 0 0
ออกแบบได้ดีมาก
8 4
32
8 4 3 2ใส่2ทด
3
3 8 2 16 16ทด3เป็น
19
19ปัทมาจะเหลือเงินกี่บาทแปลว่าเอาตัวนี้ทำอะไรต่อ เอาไปลบออก
กับ
เอาไปลบกับ1650000เอาตั้งเร็ว 1,650,000อ้าวเดี๋ยวให้เป่าคิด เอาวางไว้ไกลๆแล้วก็รีบคิด อ้าวใครนั่งเฉยๆเดี๋ยวจะเดิน ไปให้พร
1,650,000ลบกับใช่
ยังไม่คิดเลย เห็นไหม
ลบแล้วลบกับอะไรอะครูครับ
มัวแต่ใจลอย
กับอะไรอะครู
แล้วเมื่อกี้พาคิดเนี่ย ไม่ได้จดเลยเหรอ
อ๋อรู้แล้ว
นี่แหละเด็กเล่นเกมเยอะอย่างนี้แหละ เขาเรียกว่า
ครู
ได้คำตอบแล้ว
สมองไม่วิ่ง เล่นเกมเยอะ
ออทิสติกเทียม
ไม่ต่างกัน
ไม่เก่ง
เล่นเกมเยอะ
จริง ไมโอพูดถูก
บ้านยาขา
มันจะเป็น สมองฝ่อ การตอบสนองช้า
0 0
เล่นเกมที่ตอบสนองเร็วนะแต่อย่างอื่นอาจจะตอบสนองช้า
2
เหลือเท่าไหร่
นั่น หก
อะไรหก
เฮ้ย
ลบไม่ได้มีปสอง
อ๋อ
เออไปเรียนป .2
โอ้ลืม นี่ไงครู 5กับ6
ตอบข้างหลังมาข้างหน้า
เติม2 6 4
เท่าไหร่ตรงนี้
เป่า
2
ทำไมได้สอง มานี่
อาเป่าสู้เป่าสู้ตายอาเป่าไว้ลายสีควายสู้
อ๋อ
เป็น
อ๋ออยู่ 8
แปด
8
เป็น
ไม่ใช่ ต้องทดไปต้องทดต้องทดต้องทดเอา
เปลี่ยนฝั่ง
หกหก
เอาจะเอาฝั่งนี้หรือจะเอาฝั่งนี้
ดูในช่วยก็ได้ว่ามันไม่ใช่หก ห้า
ต้องทดเอาเว้ย
ต่อเท่าไหร่ต้น
นี่สินะดิ
บอกว่าโทษมึงก็ตอบไม่ถูกเหมือนเดิมอ่ะ
เออ
1,458,000
50,000 โอ้หัว
8,000ตอบข้อ
เอางู
งองูสี่
งองู
เย่
ไปเรียนโรงเรียนวัด อยู่ใกล้วัด
สมเด็จสมเด็จสมเด็จ
อะไรก็เอามานั่นเลย
สมเด็จว่าสมเด็จว่าสมเด็จ
ต่อไปข้อที่18แม่ค้ารับชุดนอนมาในราคา119 บาท ถ้าขายไปในราคา215 บาท หมายความว่าอะไรซื้อมาแต่ว่าขายไปกำไรไหม
กำไรกำไร
กำไรกี่บาท ชุดนอนไม่ได้นอน119 บาทแต่ว่าขายไป215เอา215ไปลบกับ119อ้าวเปาลบ
ลบ
มันขี้เกียจมากนักงั้นให้มันทำเลย
ทำทุกคน
ต่อไปจะให้ รีบโทรศัพท์อยู่ที่บ้านด้วย ให้ไปฝึกคณิตเล่มใหญ่ๆสีเขียวที่ให้ไป
96 ครับ
ถ้าไปฝึกป่านนี้มันคิดเลขเร็วละ
96ครับ
เท่าไหร่นะ
96
96 96 บาทนี่คือกำไรถ้าแม่ค้า ขายไปทั้งหมด30ชุด กำไรเท่าไหร่ก็คือ1ตัวเนี่ยกำไรกี่บาท96 บาทถ้าขายไป30ชุดจะได้กำไรกี่บาท เอา96คูณกับ30อ้าวคูณเร็ว เสร็จแล้วยัง เสร็จแล้ว18ตอบ ขอไข่ ระบบเงิน มี 780,000 ระบบมีเงิน 780,000 ระเบียบมีเงิน ระบบระเบียบ มีเงิน 650,000 ทั้งสองคนนำเงินมารวมกันแล้วนำไปซื้อรถยนต์มาแปลว่าเป็นอะไรกันในสองคนนี้
เป็น
พี่น้องกัน
กัน
ไม่หรอกพี่น้องไม่รวมเงินซื้อรถหรอก เป็นแฝด
โอแม่เป็นเกรด
ทีนี้นำเงิน <laughs> ไปซื้อรถยนต์ควรตั้งคำถาม ในข้อนี้ว่าอย่างไร คำถามแปลกๆ
ทั้งสองคนเลย
ถ้าเอาสองคนนี้
แล้วก็
ควรตั้งคำถามว่าทั้งสองมีเงินรวมกันเป็นอย่างไร มันไม่ค่อย work เนาะ ทั้งสองคนจะยืมเงินจากใครได้อีกเพื่อให้มาซื้อรถพอเอาถามสองคนนี้บวกกันเนี่ยมีเงินซื้อรถคันนี้ได้ไหม
เหลือเงิน ได้
ได้แน่นอน ทั้งสองคนขาดเงินอยู่เท่าไหร่ไม่ขาด
ตอบกอไก่
ทั้งสองคนจะเหลือเงินควรตอบกอไก่หรือตอบงองูดี
งองูงองูงองู
กอไก่ กอไก่
ควรตอบข้อ
ไก่
งองู
เย่
วันนี้ลูกถ้า น่าจะถามทำไมใช่ไหมถ้าไปซื้อรถก็ต้องถามสิว่าเงินเหลือเท่าไหร่เอาถามแล้วเหลือเท่าไหร่
ไม่รู้
เอาให้เวลา1 นาทีต้องได้คำตอบ
750,000
เหลือเงิน 750,000 ดีมากไม่ถึง10 วิได้คำตอบอันนี้แล้วแต่คนไม่ใช่ทุกคน อ่ะโอเคไปต่อ จากประโยคสัญลักษณ์ ตัวนี้หารตัวนี้ สามารถสร้างโจทย์ปัญหาได้ตามข้อใดเอา
ตายตาย
ข้อไหนที่มันบอกว่าเอาตัวนี้กับตัวนี้มาหารกัน
กอไก่คอควาย
ไก่
โกกอไก่คอควาย
อี
ไก่
ไก่ไก่ไก่
อยากกิน
ควายลูก
ไก่มันมีสี่ขาตอบว่าไก่
ไก่ ฮะเออว่ะ ไก่มีกี่ขา
ไก่มีสี่ขาไม่เคยเห็นหรอ
ไม่เคย
มันขี่คอกันไง
ไก่พม่า มึงไก่พม่ามีกี่ขา
ไก่มีสี่ขาไก่มันขี่กัน
ไก่พม่า
เคยเห็นไหมเคยเห็นไหมหมาหกขา
ปูไก่พม่ามีกี่ขา
ปู
ไก่พม่ามีกี่ขา
เคยเห็นหมาหกขาไหม
ไม่เคยวะ
ไม่ใคร
หมามันขี่กัน
กูมองไม่เห็นอ่ะ
เออ
ปู ไก่พม่ามีกี่ขา ไก่พม่ามีกี่ขา
คือไก่พวกเราเกี่ยวอะไร
ก็สองขา
ไม่เยอะ
ทำไมเลือกรู้แกเป็นคนพม่าเหรอ
ไก่โอมีสี่ขา
ไก่มีกี่ขา ไก่
ไก่มีสองขา
พระมีกี่ขา
ใช่ปะ ใช่ปะ
พระมีกี่ขา
พระก็มีสองขา
พระมีกี่ขา ม้ามีกี่ขา
สี อะไรอ่ะ
ไก่
สองขา
ออกเสียงไม่ถูกต้องบอกว่าไก่พระม้า ไม่ใช่ไก่พม่า ต้องบอกว่าไก่พระม้าออกภาษาไทยถูกไม่ใช่คนไทยเดี๋ยวตำรวจมาจับ
เปลือกหอย กูเปลือกหอย
ส่งมันกลับประเทศมาเลย
แพรวาจัดการมันสิ
แต่ว่าจะทำมาเลย
ให้มันรู้สิว่าหญิงไทย
เอีย อี
ใจเด็ด
เอียอะไรอ่ะ จะทำมาเลย
กกกกกก
วันนั้นมันอาทิตย์ที่แล้วมันมาเรียน อันนี้เราให้พี่รุ่นพี่ฟังมันบอกว่าครูครับผมลืมใส่กางเกงในมา ไอ้แพรวาก็เลยมองเลยอย่างนี้ โอ้
ไอ้ว่าทำอย่างนี้
แพรวาแบบ
ใช่เหรอกูไอ้ว่าก็หวานหวานใช่เหรอมันใช่
ทั้งคาบอ่ะ ใช่พี่เห็นแล้ว
ไอ้ เย้
เรา
เย้เราอะเทวาโดนเก็บ
แพรวาแบบ
เย้เราอะ
เจ้ามองไม่ได้ของผมนะ ไปโอ่งอ่ะ
ไปโอปากมึงดีนะระวังปาก
มันว่าอะไรนะมันว่าอะไรนะ
หรือว่า
บอกว่าเจ้ามองไปที่ของผมไง
ไปโอปากมึงดีมากนะ
ไบโอมึงไม่มีอยู่เฉย
ไปโอ
คนหามใหญ่เขาพูดกันคนหามเล็กจะพูด <laughs> เอาต่อ
อ้าว ตัวใหญ่
ตัวนี้โอ้โห ตัวนี้บวกกันแล้วคูณตัวนี้
ตัวใหญ่ตัวอีกไม่ควาย
ควรเติมตัวเลขใดในช่องว่างให้ถูกต้อง เอาเร็วเร็ว
ควาย
เขาเรียกว่าเป็นการกระจายเข้าไปในวงเล็บ เอาเร็วๆไบโอ อันนี้เขาเรียกว่าใช้เรื่องสมบัติการกระจายถ้าเอา35คูณเข้าไปก็แปลว่าตัวแรกต้องเป็นอะไร ตัวแรกต้องตอบ 5,761 และเอา35กระจายเข้าไปแปลว่าวงเล็บหลังตอบ 7,245 ตอบข้อไหน ตอบข้อ1สมบัติการกระจาย อ้าวทีนี้เรามาดูสุภาวดี
ใครชื่อ
ชำแหละไม่ใช่
สุภา
ชำระภาษี
ชำแหละ
สุภาวดีชำระภาษีไป200กว่าบาท ต้องนำเงินชำระเพิ่มอีก
กี่บาทนั่นเท่าไหร่
142 บาทอยากทราบว่าต้องชำระภาษีทั้งหมดกี่บาทก็แค่ทำอะไรกัน
มาบวก
เอามาบวกกันง่ายมากข้อนี้ตอบ300เท่าไหร่ลูก อ้าวบวกกันเป็น8บวก9เป็น7ทด1
เป็นนี่
8บวก7เป็น15ทด1เป็น 16ใส่จุดทด1
เอาแต่ ครูไบโอหกหมวด
5เจอ2เป็น7ทด1เป็น8ได้คำตอบแล้ว จุด67ก็คือตอบ67สตางค์ตอบข้อ ขอไข่เลย
เย่
ได้คำตอบแล้วนะไปบวกเอาเอง ข้อนี้ตอบ378.67นะ
นายเปาไปสอบ
ต่อไปข้อใดคือค่าของ เร็วๆเร็วเหลือเวลาอีก10นาที
กูไม่ได้สอบนานกูเลยถามว่า
ข้อนี้ทุกคนดู y คืออะไร y คือ1 w คือ3อย่าคุยกัน z คือ5ข้อนี้เขียนสมการสิ ใครกำลัง3
วาย
ใครกำลัง3
ตุมันตุมันตุมัน พอแล้วครูห่วย
ใครกำลัง3 y ก็คือ1กำลัง3บวกกับ 2w 2คูณ w 2 w เป็น3หาร3คูณ y y เป็น1ก็คือ3คูณ1บวกกับ z z เป็น5 z กำลังอะไร
5กำลัง y
5กำลัง y แล้วเป็นอะไร
y เป็นหนึ่ง
y เป็น1อ้าว1กำลัง3ตอบเท่าไหร่ครับ
สามเดี๋ยวโคตรหอมเลย
ไหนใครตอบ3เอาประกอบไปกิน1กำลัง3หมายความว่า1คูณกัน3ครั้ง
ก็หนึ่ง
ก็คือเป็น1บวกกับ2คูณ3เป็น6 3คูณ1เป็น3 5กำลัง1เป็น
ห้า
5ตัวเดียวคือ5ดังนั้นข้างบนบวกกันเป็น7ส่วน
แปด
8ตอบข้อไหน
ตอบหก
ข้อ ควาย
I W O
ปูทะเล
เฮ้ย
มาอยากกินน่ะ
แควบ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 ปูปูปู
แรป แรปไม่ใช่เหรอ
แครบ
แครบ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 
หรือแกร็บ
ปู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 
แครบ คุณนุ่นสอน
แครบปูแห
ออกเสียง
ปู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 
ปูทะเล ห
อยากเรียนคุณนุ่น
นักตัวละ800กรัม ถ้าต้องการซื้อปูทะเลทั้งหมด 4.8 กิโลกรัมเอาถาม800กรัมคือกี่กิโล1กิโลเท่ากับกี่กรัม
10 กรัม
1กิโลคือกี่กรัม
ร้อยกิโลกรัม
เฟื่อง 1กิโลคือกี่กรัม ไม่ใช่กรัมกำปั้นนะ กรัมก็คือเป็นหน่วยในตาชั่ง
ร้อยหรือเปล่า
1,000
1,000
ตาย
ตายพอดี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เปิดโรงเรียนกระโปงวิทยานุสรณ์
เจ็ดตัวเจ็ดตัว
พวกแกรอมาสมัครได้เลย
ครับผม
เย้
อ้าว1กิโลเท่ากับ 1,000 กรัมแปลว่า800กรัมคือกี่กิโล
800 กรัมเท่ากับ1 กิโล
800กรัมก็คือเอา 1,000 ไปหารตอบ 0.8 กิโลกรัม
เจ็ดตัวครับ
อ้าวต่อ ทีนี้ทั้งหมดมันมี 4.8 กิโล เขาถามว่าจะซื้อ ปูทั้งหมด
ปูเอากระเป๋า
กี่ตัว
กระเป๋ามาหน่อย
หายังไง
คูณ
1ตัวหนักเท่าไหร่ครับ
เกินไปกระป๋องต่อ รัก
เอาล่ะแสดงว่าต้องให้ใช้ การลงไม้ลงมือ
4,800 กรัม
เอามือออก
ครูตีแว่น
ถามว่า1ตัวมีกี่กรัม
800
800กรัมคือกี่กิโล
1.8
0.5
4.
ไม่4.8
ไหน 0.5 อยู่ไหน
0.8
โอ้คนหน้ามันไม่ได้ไปนู่น ไม่ใช่ 0.8
ครูครับขอได้วิธีอย่างครับ
อ้าวทีนี้ ถามว่าจะมีปูอยู่กี่ตัวทำไง คิดยังไงคิดยังไงเร็ว
เอา 8
หมดเวลาแล้ว
ไปแปดไป
คูณ 1,000
ต้องขุดมั่วว่ะ
เจ้าคุณเดี๋ยวมันจะโดนสนมกระทืบ
เห็นไหมมั่ว
มีขนมแล้วก็ต้องมีเมียน้อย
<laughs>
เมียน้อยเหรอ
นั่นขนมเมียหลวงเขาเรียกเมียหลวง
อ่า
มีน้อย เขาซื้อปูน้อยๆเองทำไมถึง
ช้างวัน
อันเนี้ย
ไม่รู้
อันนี้คือเจ้าคุณนะอันนี้คือมหาเล็กแต่นี่คือหำเล็ก
แถมเล็ก
เออแล้วเราเป็นไรลูก
มากกว่า
หำใหญ่ <laughs> หำใหญ่ใช่ไหม เออ
ไม่มีหำหำกุด
เป็นอ๋อเป็นขันที เป็นขันที
ไบโอรู้ได้ไงวะ
ไบโอไปพิสูจน์มาแล้ว
กูเห็นตั้งแต่มันเกิด
เฮ้ย
ไอ้ตัวมันหำกุด
ไปแอบดูไข่เพื่อนตอนไหน เป่า
ตอนนั้นชิง
อย่าร้อนตัวสิเดี๋ยวก็จะรู้ว่าเป็นเรื่องจริง ต้องเก็บทรง
เขาด่าผมเรื่อยอะ
เอาเขาไม่ได้ว่าเราไปรับมาเราก็หาไม่มีจริง
อ๋อ ครับผม
ไอ้เหี้ยหำกุดโดนผ่าตัดหำ
มาเลยที่ทำ อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆเอา 4.8 ไปหารด้วย 0.8 เร็วๆ
หำกุด
อยู่เฉยๆ ถ้าเราร้อนตัวเท่ากับเราเป็น
เออ
เราไม่ได้เป็นเราอย่าไปร้อนตัว บักไบโออะไรเป็น
ผู้เล่นการซีเรียส
<laughs> เร็วๆเราสามารถเลื่อนจุดทศนิยมได้ลูก
กูเชื่อทำ
ให้เราเอา4ไบโออยู่เฉยๆ 4.8 หารด้วย 0.8 เราคูณอะไรเข้าไปทั้งเศษและส่วน
อืม
คูณ
ร้อย
มันทศนิยมมีแค่ตำแหน่งเดียว
คูณ10
คูณ 10 กลายเป็น 48 ส่วน 8 อ้าวตรงนี้ลบออกเลยเอา ไม่ต้องเอาทศนิยมมาคิดแล้วดังนั้น 8 อะไรได้ 48
8
8 6 48 ดังนั้นลงตัวตอบข้อ
6 ตัว
6 ตัวตอบงองู
ไป
อ้าว ต่อไปข้อ 25
ฮะ
มาข้อสุดท้าย ที่เหลือไปทำเอาเอง อ้าว m เท่ากับ n ถ้า m เท่ากับ n y ดูนะเขาบอกว่า y เท่ากับ 4 คูณกับ m เท่ากับ n เอาฟังดีๆถ้าสมมติว่า m กับ n มันเท่ากันให้ m แทนด้วย n ก็ได้ ก็คือ n บวก n เพราะว่ามันเท่ากันไหม
เท่าไหร่
m ก็คือ n แปลว่าเปลี่ยน m ให้กลายเป็นตัว n ได้เลย ดังนั้น n บวก n เป็นอะไร
m บวก n เท่ากับ
n กับ n บวกกันกลายเป็น
n
2n อ้าว n กับ n บวกกันเป็น 2n เก็บไว้ก่อน แล้ว2กับ4คูณกันเป็นอะไร2คูณ4เป็น
8 2
8 8n เท่ากับ y อ้าวต่อมาเราบอกว่าอะไรนี่ลูก m กับ n บวกกันก็คือ n บวก n
เท่ากับ n
คูณ y เท่ากับ400อ้าว ถาม n บวก n เป็นอะไร เป็น 2n บวกกับ y อ้าวทีนี้มาดู y มีค่าเท่ากับกี่ n
8n
บวก 8n เลย
เท่ากับ11
ถูกต้อง
คำตอบคือ40
2บวก8 n 2n กับ 8n บวกกันเป็น 10n เท่ากับ40แล้ว n เป็นเท่าไหร่ ย้าย10ไปทำอะไรย้าย10
เป็นน้ำหาร
ถูกต้องเก่งเก่งเก่ง400ตั้ง หารด้วย10ตอบ
40
40ไอ้เปาไม่จดเลย
ไปไปไปกลับบ้าน
กลับบ้านแล้ว
ตอบงองูโอเคนะครับเอาไปฝึกด้วยนะเอาไปฝึกด้วย วันนี้จบเพียงเท่านี้นะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบพรุ่งนี้นะสวัสดีครับ